อย่า ใช้แบบ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมครับจ้ำเดจาวูครับจาก deequick ครับ วันนี้จ้ำมีการแนะนำวิธีการใช้งานลำโพงเคลื่อนที่ครับ มาให้ ทุกคนได้รับรู้กันว่าวิธีการใช้งานลำโพงเคลื่อนที่ มันมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยครับ เริ่มจาก ลำโพงนะครับ จะมีสายชาร์จให้ อยู่แล้ว แล้วก็เป็น เราก็สามารถเสียบต่อไฟบ้านได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ ถ้าอันนี้คือ วิธีการชาร์จไฟจากแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ก็จะเริ่มจากเราควรปิด ตัวเครื่องไว้จะอยู่ที่ปุ่มตรงกลางนะครับ คือปิดไว้ แล้วก็ จะมีไฟสถานะขึ้นอยู่ว่ากำลังชาร์จนะครับ อ่าคือข้างหลัง ก็จะมีไฟสถานะแจ้งบอกได้ชัดเจนมากครับ ถ้าตอนนี้ไฟสีเขียวขึ้นอยู่ที่กำลังชาร์จ จะอยู่ที่ตรงกลางครับ เขียนว่าชาร์จอยู่ ถ้าไฟเต็มนะครับ จะอยู่คำว่า full จะเป็นตรงนี้ ไฟสถานะแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้มันจะอยู่ที่เขียว บางรุ่นก็ถ้ามันเต็มแล้วไฟก็จะดับไป อาจจะไม่ได้ขึ้นตรง full อย่างนี้ครับ แบตเตอรี่จะเต็มประมาณ สอง ชั่วโมงครับ แล้วก็มาดูคำว่า ดี ซี on ดี ซี on ก็คือเป็นการใช้แบตเตอรี่ครับในตัว เดี๋ยวจ้ำจะลองดึง ปลั๊กชาร์จออกก่อนนะครับปุ๊บอ่า ไฟตรงนี้ก็จะดับไป แล้วก็ลองเปิด ดี ซี on ปุ๊บ นะครับ ก็จะขึ้น นี่คือเป็นการใช้ไฟจากแบตเตอรี่ของลำโพงที่มีอยู่ข้างใน แบตเตอรี่เนี่ยคือ จะทำมาเพื่อสามารถใช้งานได้ประมาณ หก ชั่วโมง ในแต่ละรุ่นนะครับ จะ ไม่ได้บอกความจุของแบตเตอรี่ครับ ก็ เขาสะเขาออกแบบมาทำให้อยู่ใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ หก ชั่วโมงครับ ครับผม แล้วก็อ่าอันนี้คือเราเป็นการใช้แบตเตอรี่ นะครับ อ่าขออนุญาตปิด แล้วก็ เป็นการ ปุ่ม เอ ซี on คือเป็นการใช้ ไฟจากไฟบ้านที่เราเสียบ จ้ำเปิดที่ เอ ซี on นะครับ เดี๋ยวจ้ำลองชักชักปลั๊กออก มันก็จะไม่ติดแล้วใช่ไหมครับ อ่า พอ จ้ำเปิดอีกทีหนึ่ง ก็จะขึ้นเนี่ยครับ เป็นการใช้จากไฟบ้าน เนี่ยมันก็จะใช้งานได้ปกติโดยที่ไม่ผ่านแบตเตอรี่เลยครับ ตัวนี้เราก็ เราเป็นการ save แบตไปด้วย เราก็เก็บแบตไว้ใช้นอกสถานที่อันเนี้ย ตอนเวลาเราใช้ในบ้านก็สามารถ ใช้ เสียบจากไฟบ้านได้เลย แล้วก็เรามาดูโหมดวิธีการใช้งานครับต้องขออนุญาตเปิดเครื่อง โหมดการใช้งานพอเราเริ่มเปิดเครื่องมาจะเป็นที่โหมด เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ คือโหมดที่ต่อสาย Audio ครับ ตรงช่องนี้จะเป็น Audio In กับ Audio Out Audio In คือเราสามารถ นำเสียงจาก ภายนอกเข้ามาโดยที่จะเป็นสาย แดงสายแจ็คสีแดงกับสีขาวนะครับ อ่าแล้วก็สามารถต่อจาก ข้างนอกเข้ามาเสียงก็จะเข้าลำโพงตรงนี้ ถ้าเป็น Audio Out นะครับ เราก็เป็นสายขาวแดงเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นสองหัว เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าสายนี้เป็นยังไง แล้วก็สาย out เนี่ยคือจะเป็นสองหัว แล้วก็สามารถต่อพ่วงกับลำโพงอีกตัวได้ ถ้าอีกตัวมีเป็น audio in เหมือนกัน ถ้าเป็นลำโพงรุ่นเดียวกันก็เชื่อมต่อได้ครับผม แล้วก็นะครับมาโหมด Bluetooth Bluetooth โหมด ก็บลูทูธสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์โน้ตบุ๊กหรือเครื่องเล่นอะไรที่มันเป็นบลูทูธนะครับ สามารถเชื่อมต่อได้ แล้วก็บลูทูธสมัยนี้ก็ จะค่อนข้างมีหลายเวอร์ชัน แต่ว่าตัวนี้ก็รองรับได้ครับ แล้วก็อีกอย่างครับ เวลาเชื่อมต่อบลูทูธที่เจอปัญหาบ่อยๆ ก็คือ เวลาเปิดเครื่องมาเชื่อมต่อแล้วจะเกิดเสียงซ่า ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าเชื่อมต่อแล้วมันเกิดเสียงซ่าก็แนะนำให้ ลอง reconnect คือยก disconnect ออกก่อน แล้วค่อยเชื่อมต่อใหม่ อีกทีหนึ่งแล้วก็เสียงซ่าน่าจะหายไป ตัวนี้จะเป็นปัญหาของรุ่น ของยี่ห้อนี้ค่อนข้างจะไม่ต้องตกใจครับ ก็ใช้ได้ปกติครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับ โหมด เอฟ เอ็ม ครับ ที่การจูนคลื่นของโหมด เอฟ เอ็ม กดที่สแกนครับ ทีเดียวครับ มันก็จะวิ่ง ไปแล้วจะล็อกเป็นช่องเนี่ย พี ศูนย์ หนึ่ง คือช่องที่หนึ่ง พี ศูนย์ สอง คือช่องที่สอง คือมันจะล็อกหาคลื่นสัญญาณในละแวกนั้นครับนะครับ มันก็แล้วแต่พื้นที่ด้วยเจอแล้ว แล้วก็สามารถเลื่อน ช่องได้เนี่ยเป็นช่องที่สอง ในตึกจะไม่ค่อยมีสัญญาณครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้ ถ้าอยู่ที่โล่งแจ้งหรือตามต่างจังหวัดนี้อาจจะค้นหาสัญญาณได้ง่าย ก็มาดูอีกโหมดหนึ่งนะครับ เป็นโหมดของ ยู เอส บี หรือ เอส ดี card เป็นการ์ด ตัวนี้เราจะมีเป็น ยู เอส บี คือถ้าเราสมมุติเราเสียบเป็น ยู เอส บี ก็โหมดนี้ไม่ยากเลย เราก็เสียบ เข้าไป
It was like a whirlwind, scattered us like
ยู เอส บี ก็คือจะเล่นอัตโนอัตโนมัตินะครับ หรือเป็นการ์ด เอส ดี card ก็คือ จะเป็นการ์ดตัวใหญ่ก็ถ้ามีเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม ก็จะเล่นอัตโนมัติเลย หรือถ้าสมมุติเสียบไปแล้วมันไม่เล่นลองแนะนำ format ยู เอส บี ของท่านก่อนครับ แล้วก็สามารถลงเพลงไปได้เลย ก็สามารถเลือกเลื่อนไป เนี่ยครับ ตามว่าเลือกจะชอบเล่นเพลงไหนอะไรเงี้ยครับ มันก็จะรัน มันจะเรียงไปอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งที่แนะนำ อาร์ อี ซี โหมดบันทึกเสียงก็คือเราสามารถกด บันทึกเนี่ยครับ มันก็จะขึ้นคำว่าบันทึกแล้วก็เนี่ยครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วเราก็สามารถกดใส่ไมค์
พูดเราก็สามารถพูดใส่ไมค์ไปเลย มันก็จะบันทึกเสียงอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ เวลามันก็จะรันไปอยู่ที่โหมด แล้วก็เวลาหยุดก็คือเราสามารถกดหยุด ครั้งเดียว โอเค มันจะขึ้นว่าบันทึก แล้วมันจะอยู่ไฟล์ที่หก
ตอนที่บันทึกนะครับ ก็จะอยู่ในไฟล์ที่หกเนี่ยลองเปิดดู ที่จำได้พูดเนี่ยครับ
พูดเราก็สามารถพูดใส่ไมค์ไปเลย มันก็จะบันทึกเสียงอย่างนี้นะครับประมาณนี้
นะครับ วิธีการบันทึกเสียงก็
เวลามันก็จะรันไปอยู่ที่โหมดแล้วก็เวลา
แต่ การบันทึกเสียงนะครับ จะสามารถอัดได้แค่เสียงพูด เท่านั้นไม่สามารถเอาเสียงดนตรีเข้ามาได้ ครับ แล้วก็เรามาดูอีกโหมดหนึ่งนะครับ เป็น priority ครับ เวลาเราเปิดดนตรีจาก ยู เอส บี เป็นเพลง แล้วเราก็สามารถใช้ไมโครโฟน พูด ใช้ไมโครโฟนพูดไปด้วย อย่างนี้ก็คือเสียงดนตรีก็จะเบาลงในขณะที่เราพูด หรือคล้ายๆโหมดของ ดี เจ นั่นเองครับ อย่างหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของไมโครโฟน ไมโครโฟนในชุดน่ะก็แล้วแต่ แล้วแต่รุ่นครับว่าจะ แถมมากี่ตัว แต่ตัวนี้ก็คือ แนะนำว่าการใช้ถ่านของไมโครโฟนครับ เราแนะนำใช้เป็นถ่าน ธรรมดาครับ ไม่ใช่ alkaline ครับ alkaline จะเป็นถ่านที่ค่อนข้างแรง ซึ่งจะทำให้สัญญาณของ ไมค์มันขาดขาดหายหายติดติดดับดับๆครับ ก็ ก็ถ่านธรรมดาเลยครับ ลองเปิดดูก็เป็นอย่างนี้ถ่าน ใครที่อยากได้ไมค์เพิ่มก็สามารถเนี่ยครับเสียบไมโครโฟนสายเพิ่มได้สอง ครับ ถ้าสมมุติเราเปิดปุ่มเสียงของไมค์เพิ่มสุดเยอะจนเกินไป แล้วเวลาเรายืนใกล้ไมค์ครับ เสียงอาจจะค่อนข้างหอน หวีดขึ้นมานิดนึงครับ เพราะว่าจะสัญญาณมันจะอยู่ใกล้ไมค์เกินไปครับ แล้ววิธีการปรับเสียงก็สามารถปรับได้ตาม ลูกศรเลยครับ ก็คือปุ่มข้างบนคือเป็น volume ลำโพง แล้วก็ Treble Treble คือเป็นการปรับเสียงแหลมของลำโพง แล้วก็เบสเป็นการปรับเสียงเบส ของลำโพง ปุ่มถัดมาเป็น Echo ครับ เป็น Echo ของไมโครโฟนครับ แล้วก็เป็นเสียงถ้าขึ้นด้วยตัว M ข้างหน้าคือเป็น แล้วก็ต่อด้วยหลังคือเบส เสียงเบสของไมค์สามารถปรับได้ ส่วนใหญ่ก็จะออกเป็นแนวทุ้มๆมากกว่าครับที่ผมลองดู แล้วก็ treble ของไมค์ก็ออกปรับเสียงแหลมเสียงบางได้ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มปรับของไมค์เสียงของไมค์สามารถเพิ่มลดได้ตรงนี้ แล้วก็อันข้างล่างเป็นกีตาร์ครับ เป็นปุ่มเสียงของกีตาร์เพราะว่าในนี้ก็จะรุ่นนี้ก็จะมีช่องเสียบของกีตาร์ให้สอง สองตัว ครับ วิธีการใช้งานในแต่ละขั้นตอน ก็จ้ำก็ได้แนะนำมาแล้ว และจ้ำก็อยากจะมาย้ำข้อ ที่ไม่ต้องตกใจเวลาเจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ข้อสังเกต ง่ายๆ ก็คือ การใช้ถ่าน ครับ ควรเป็นถ่านธรรมดา เพราะว่าบางคน ใช้เป็นซื้อถ่านอัลคาไลน์มาใช้ แล้วบางทีใช้งานไปแล้วเสียงไมค์มันติดๆดับๆ อันนี้ไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่าอาจจะเป็นถ่าน เป็นถ่านอัลคาไลน์ครับ ก็คือแนะนำให้ใช้เป็นถ่านธรรมดาครับ โหมดของการเชื่อมต่อบลูทูธ ก็ บางทีเปิดลำโพงมาเสียงปกติไม่มีเสียงซ่าหรือไม่มีเสียงจีอะไรเลยทั้งสิ้น แต่พอเชื่อมต่อบลูทูธแล้วจะมีเสียงจี หรือว่าเสียงซ่าของลำโพง ก็แนะนำให้เป็นยก ยกเลิกการเชื่อมต่อบลูทูธนั้นก่อนแล้วค่อยลองมา connect ใหม่ อีกทีหนึ่งครับ ว่าเสียงนั้นอาจจะหายไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ก็เป็นการ โหมดของ ยู เอส บี ครับ ก็ เราเสียบ ยู เอส บี ไป แล้วบางที ไฟล์ไม่เล่น เพราะว่าโหมดของ ยู เอส บี ก็หรือ เอส ดี card เนี่ยก็จะอ่านของไฟล์ของ เอ็ม พี สาม ครับผม บางทีก็อาจจะเป็นที่ ยู เอส บี มีปัญหาหรือก็อาจจะแนะนำให้ format ก่อน หลักๆปัญหาที่ลูกค้าหลายคนเจอก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาในการใช้ลำโพง ก็สามารถสอบถามเราเข้ามาได้ หรือว่ามีข้อแนะนำข้อเสนอแนะอยากจะให้เรารีวิวการใช้ลำโพงก็สามารถติดต่อทักเข้ามา ได้เลยครับผม ก็อย่าลืมกด subscribe ให้จ้ำครับจาก deequick นะครับผม ก็จ้ำก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ